วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า เดี๋ยวเพื่อนๆถ่ายคลิปตามนี้นะคะ เพื่อนๆจะถืออะไรอยู่ในมือก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า ได้คลิปแล้วเปิดแอป capcut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเลือกโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เรายื่นน้องตุ๊กตาออกมาค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึงค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชันลบ บี จี ค่ะ เลือกกำหนดเอง เลือกแปรง ปรับขนาดหัวแปรงได้ตามต้องการค่ะ กดค้างที่น้องตุ๊กตาแล้วระบายสีให้ทั่วตัวตุ๊กตาได้เลยค่ะ หากระบายสีเลอะเทอะ เพื่อนๆใช้ฟังก์ชันยางลบลบออกได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ กดย้อนกลับ เลือก Overlay คลิปตึงจะเลื่อนลงมาอยู่ในบรรทัดที่สองค่ะ กดค้างที่ท้ายคลิปตึงแล้วลากกลับมาค่ะ เอาให้ตุ๊กตาอยู่ตำแหน่งใกล้เคียงกับคลิปด้านบนค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าสุดของคลิปตึงค่ะ เลือก Keyframe เลื่อนเคอร์เซอร์ไปอยู่ทางด้านหลังสุดของคลิปตึงค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่น้องตุ๊กตาแล้วย่อขนาดลงนิดนึงค่ะ นิดเดียวนะคะ ถ้าทำถูกจะมีสามเหลี่ยมสีแดงๆแบบนี้ปรากฏขึ้นนะคะ เลื่อนเคอร์เซอร์มาอยู่ตรงกลางคลิปตึงค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่น้องตุ๊กตาแล้วขยายตามความต้องการได้เลยค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ